สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
กินนี่เลย
มาช่วยกันจัดผลไม้นะคะ
เคี้ยวได้
แป้งล่างชอบกล้วย
ผลไม้
เต็มใส่ด้วยกันได้ไหม
อ๋อพ่อนิ่มลงมือเองนะเนี่ย
มันจะได้งาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตะแลงหมดก่อนมันยังมันจะอยู่ตรง
เขาบอกว่าจับ
ตะแลงหมอบหน้ากัน
โอ้โห
ลงลง
เสียใจตอนร้องได้เพราะว่าเรายังไม่ได้รับ
หมายถึงว่า
จัดรูปผลไม้ครับ
เออสาลี่
มะพร้าว สับปะรด
ว่า
นะ
แก้วมังกรก็ยังมีอีกนะ
ไม่ชอบคอยอะมีแค่ถุงเดียว
เออแก้วมังกรก็มี
ย้ายแล้ว
เออ
ผลไม้ขึ้น
ผลไม้ครับ
จัดชุดผลไม้นะครับผมขึ้น
จริงๆอ่ะ
ยายสมอนก็มานะ
แอปเปิลน่ะยายสมอนไม่ควรจับ
ยายก็กลับมาแล้ว
เจ้าต้องจับสับปะรดที่ถูก เจ้าอย่าไปจับแอปเปิลมันตึงแล้ว เจ้าต้องมาสับปะรดเลยเจ้าอะนะ
ก็เป็นของ
สาวปานเขาไปจับแอปเปิล
ฝากหยิบกล้องหน่อยนะ
นะ
ของของค่อยมันสั้น
โอ้ยนี่นะ
เออ
มันจะเห็นเจ้าไม่ดีเนี่ย
ไม่ฝาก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 ถ่ายให้มันเห็นกว้างไหมเออ
โอ้ นี่
เอาอะไรใส่ตรงกลางเอาแตงโมบอก
เตรียมจัดข้าวจัดของเลยนะครับนี่โอ้ย
โอ้น้ำมันบัก
ผลไม้ผลไม้
แตงโมทางนี้
เอ้ย
ออกเสียงใหม่นี่ออกเสียงใหม่
ฮะ
ออกเสียงใหม่
เสียงใหม่
แตงโมลูกชอบ
ผลไม้
อย่าปากด้วยล่ะ
ผลไม้
อันนี้พ่อนิ่มนะแนะนำมา
โอ้โห
เต็มคันรถ
มีสาลี่
เป็นตะซำเนอะ
นะครับแก้วมังกรมีส้มมีแอปเปิ้ล
เอาพูดความหมายด้วยพูดความหมายด้วย
ความหมายใหม่
มาแล้วอีกคนนึงที่ใจดี
โอ้
เรา
นะครับ
ชื่อก็ได้
เขาบอกว่า
นี่
นะ
แล้วเหรอนะ
บอกครับโอ้แป๊บหนึ่งครับ
กินน้ำเลยเด้อ
กินน้ำแดง
เฮ้ยบ่ให้กิน
สับปะรดไปใส่นู่น
เมื่อกี้มันยังไม่แบ่งผมเมื่อกี้ไม่
ค่อยหาโมงแรงเหรอได้กินบ่ได้เหรอ
ผมเลย
ยังไม่ได้
มันบอกผมว่ามีเต็มกระทะ
ผมยังไม่ได้
ผมไปผมหมดละ
เอาใส่
โอเค
เขาจะไปมาตาใส่
นั่นแหละ
เอากับมันเหลือเพราะกระเดือนเนาะก็เลยเอาเบิด
ลูก
เงินหลายก็ไปยังบริกิน
อ้าวเขาจะห้องบอก
บอบอบอ
กะเพราข้างในแต่ว่ามันหมดแล้วมันก็เป้าเรียนแล้วจนหมดลืมหูลืมตา
อืมที่ไหนที่มันโอ้ยแตงโมลูกใหญ่มากอ่ะ
ไม่สูงทำไงอ่ะ
จองนะลูกเอ้ย
แตงโมนี่ก็อุ้ยคิดถึงคิดถึงแป้งล่ำเลย
เขียนซื้อเขาไว้ให้เราได้จักหน่วย
เขียนซื้อผมไปนะอีพอ
คืนเขาเห็นเขาจังว่าได้เอา
อีพอเขียนซื้อผมไปนั่นแน่เด้อ
ประเทศนะครับ
แก้วมังกรกับส้มไหม
เออนั่นแหละลูกน้ำพอน่ะเขียนไว้นะซื้อผมไปนะสลักไปนะ
มันไม่สวยอ่ะ
ครับ
อุ้ยจะสวยไหม
โอ้ยองุ่นอ่ะ
ไม่
แต่ว่าเธอจะเอามักสับปะรดไปใส่ด้วยกันกับนี้บอก
อุ้ยใครให้ยายสมอน
เอานี่มาใส่ด้วย
ยายสมอนเจ้าจัด ไม่มีศีลเลยเจ้าจัดเหมือนเจ้านั่งเลยอะไม่มีไม่มี
คุยกันอยู่ค่ะคุยกันอยู่ว่าจะเอาอะไรมาใส่ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาวปาน อันนั้นนะให้ยายสมอนจับซะปั๊บมันจะได้มันจะได้สุกพอดี
ยายสมอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นะ
มาตอน
จักได้ยินข่าวว่าเขาจะไปส่งหอดเพื่อนแล้วยังนำมาอยู่
เออ
คอยเห็นเจ้า
เจ้าว่างอยากคนนิ่ม
เออกลับกลับ
แม่นบ่
ก็บ่ได้เอิ้นหาเจ้าเลย
เอ๊ะใช่สวยไหม
ว้าว
สวยไหม
เออต้องแบบนี้
ค่อยค่อยเบ้าพื้นเจ้านะฮะ
มันต้องใส่ด้วยกันนะ
เจ้าคือว่าเอาใส่เก็บแก้วมังกรไม่แอปเปิลน่ะแอปเปิลใส่กับสาลี่
แม่สวยไหม
มันไม่ไม่พูนอ่ะมันไม่สวยอ่ะ
เออแอปเปิลใส่กับสาลี่ไปเลย
แล้วก็ใส่กับซาลี่เลยล่ะ
ให้แอปเปิลกับสาลี่อยู่ด้วยกัน
เอาถุงเก็บไว้เด้อ
เอาไปใส่ด้วยกันนี่
แก้วมังกรใส่ใส่โตกเล็กๆเอา
ไม่สาลี่ใส่กับแก้วมังกร
หืม
จะสวย เพราะว่ามันอันนี้มันถาดใหญ่ไหม
ใหญ่
ต้องเอาถ่ายมานี่เลย
อย่างนั้นก็ไม่เอาแก้วมังกร
อยากเลยเด้ออยากลายคนละยกของหอเด้อ
แก้วมังกรใส่สาลี่มันจะไม่สวยกว่า
มาแต่ผลไม้
มันจะพูน
เล็กกว่าเดี๋ยว
มันมันมันจะพูนขึ้นนะ
ไม่มันเล็กมันจะหล่น
เจ้าเห็นแฟนที่ไหนขายใช่เอ้ย
ฮะ
โอ้เป็นตะแกรงใส่ไก่แซ่บ
อันนี้ต้องหาอะไรมาใส่
อันนี้อะไรอะแตงเหรอ
ไม่ครับ เมนูแรงเนี่ยวะ
แก้วมังกรบอก
ที่แกงใส่ไก่เลยวะ
โอ้ยแกงใส่ไก่มันคิดได้ไง
เอ้าแกงใส่ไก่แซ่บเออ
บอก อันนี้บอกเอา
นี่ละฟักฟัก
เอองั้นเอามาตกน้อยใส่แอปเปิ้ลโอเคเนาะแอปใจเนาะ
แมน
เออเอามา
มันก็จะพูนพูนแหละ
เออเห็นไหมนี่คนมาแล้วนะนี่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 เห็นไหมนี่
ต้องเอาตรงน้อยมาเรียงใหม่
เอาเอายายสมอนจัดใหม่เด้อ
ถ้าแม่สมอนจับพรุ่งนี้รับรองแอปเปิลออกแสดงอาการเลย
ข้าเจ้าว่างามบ่งามก็สิคือคนจัดนี่แหละ
แมน
นี่
เขาวางสลัด
ดูของพี่ดิ
โอ้
สวยไหม
คันผู้สาวสำหน่อยจัดก็สิว่างาม
เออ ต้องให้สาวปานจัดไม่ใช่สมอนจัดแอปเปิลนะ
รูปแบบจะออกมา
ก็บาป
ดับเบิล
เหลือตัวเพิ่น
ยายสมอน
จัด
กดกดดันยายสมอนกันแล้วสิเฮ็ดงามอยู่ว่ะ
แมนโอ้ค่อยเหลือโตนเพิ่นได้มา
เออ thank you
พอดูลูกสาวล่าพ่อนิ่มบอก
เออ
ลูกสาวลาพ้นที่
สงสัยไม่ให้เป็น
ของของพ่อนี่มาเนี่ยกล้วยกล้วยเป็นถาดเลยนะ เจ้าสิได้เลี้ยงหลานหลายเติบอยู่เด้อเจ้าสิได้เลี้ยงหลานอย่างเดียวเด้อบัดน้อยนี่นู่นน่ะ เจ้าคิดว่าหลานหลายคนน่ะอุ้มยกบงอุ้มพออุ้ม
เบิ่งทรงแล้วสิบ่ได้เอิ้นรถเหียบบ่เนาะบัดนี้มายกให้เนาะ
ใส่ก็ใส่โพดเจ้าก็ว่าแบ่งขาดแน่นอน
รถเคนมายก
โอ้ยบ่แล้ว
บอกไปกล้วยไม่แบ่งให้ใคร
อันนี้ก็ยกไม่ไหวหรอก
กับพวกพวกบักแตงโมกับหาหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
สิบ่ได้สามคนต่อพาพุ่นบ่
จ้า
สามคนก็ผ้าหันแล้ว
เก้าเจ็ดห้าสามหนึ่ง
หนึ่งสองสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอย่างสิบสิบอย่างเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอย่างเหรอ
ให้เรียงให้มันงามๆเหมือน
โอ้แจ๋วเออต้องอย่างนี้แม่
กดกดกดภาพนิ่งให้แม่หน่อย
ไม่
เออถ้าเสร็จแล้วเรา
ก็ได้นะจ๊ะปาภาพนิ่งภาพนิ่งหน่อย
เออภาพนิ่งน้อยว่ะ
ไม่ไม่ อืมชูสองนิ้วต่างหาก
เออ
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็เรียงกันไว้แบบเป็นระเบียบ
บ้านเดินมาบังกล้องให้
เอาไปเอา
วันนี้จะมาถ่ายก่อยเลย
ยายสมอนเหมือนลิงเลย เหมือนลิงเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้
สวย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 
เหมือนลิง
นี่มุมเนี้ยสวยแม่สมอนแม่สมอน
แกล้งแกแล้วอันนี้แกล้งหยอกแกนะคะ
สวยสวย
อืม
ก็บา
ถ้าไม่มียายสมอนพวกเจ้าจะเหงา
ใช่
แล้ว
อืม
อยากกินแบบนั้นนะ
ขาดได้ห้ามขาดยายสมอน
ข้าเจ้าอยากอยู่แบบเงาเงาๆ
เอออยากอยู่เนี่ย
โอเคได้
เดี๋ยวว่าได้ตะแรงให้ครับรถพวกนั้นอ่ะเขาไปน้ำเราเลย
ลากกันตีห่าพกห่าห้องแรกมันทอดกันอีกแล้ว
จากกันยังไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงเลย
วันนี้ผมไปส่งเล็กว่ะ
เออ
มาตีห้า
วันที่ยี่สิบจะมา
เออที่ยี่สิบจะมา
อืม
พ่อเมื่อกี้ตั้ม
ขละอยู่บ้านไร่ภูหลวง
มายังเอ๊ะ
อุตส่าห์ไปส่งเลยยังไม่
ไปส่งแบบนี้เลยนะปฏิ
ไปส่งไปสองมือแล้วคิดว่าให้ผูกไปให้มาสองมือ
โอเค
อยู่งานปฏิ
นี่นะคะจะเสร็จแล้ว เฮ้ยเราไม่เอา จัดผลไม้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สปันก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ